มันอันต้นสูงหลายก็บ่ไหว มันย่านมันหักหั้นนะวิโรจน์
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน มื้อนี้พบกับช่างโลดคือเก่าครับ มื้อนี้มาที่โคกหนองนาคุณป้าพิศครับ พุ้นน่ะ ป๊าดโถ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าพิศเพิ่นคือ อู้ อิหยังคืออลังการ คือยิ่งใหญ่คักแท้ครับบาดนี้ ป๊าดโถ
ปลูกทุเรียนไม่ทาชมเชย <laughs> ปลูกสวนแรกดูจะได้ผลอยู่
ครับ
เลยต่อสวนที่สอง
อันนี้ซื้อมาแต่ไสครับนี่
อันนี้บ่ เขาอันร้านอยู่ห้วยหินลาด เขาจะไปเอาอันเมืองเลย
โอ้
ไปเอาภูเรือ
ครับ
มันเป็นร้านส่งหั้นนะ
ครับ โอ้
ส่งต้นละ 200 230 อัน 205 205 แต่เฮาเอาหลาย เขาก็
เอาหลายก็เลยลดให้ 20 บาท
ค่ะ
ป๊าดโถ จักร้อยต้นครับนี่
320
ป๊าด บาทนี้
70,000 กว่า เฉพาะต้นบักทุเรียน
เฉพาะทุเรียนนี่หั่น
เฉพาะต้นทุเรียน 30,000
ปื๊ดโถ
เอ้ย 73,000
ครับ อันนี้เขารับประกันทุกต้นเลยแม่นบ่ครับนี่ ตายก็เปลี่ยนใหม่ได้บ่
บ่แล้ว เอ้า ตายแล้วตายเลย
ห่วย เอ๊ะ จังได๋ซั่น
ก็ตายเฮาก็ระวังเอาแหละ โอ้ ที่ว่าเขาจะตั้ง เวลาเขามาเขาจะตั้งให้ห่างๆ เพราะว่าต้นมันใหญ่หั้นนะ
ครับ
เขาก็สิตั้ง
เอา เขาใส่รถจังได๋มาครับ
เขาก็กองเทินมาเลยแหละ
เอ้า
เขาก็นอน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 กองเทินมา ไอ้ มาเป็นพันพุ้นเด้
มันบ่หักบ่หยังบ่ซะ
มันก็มีหักอยู่บ้าง แต่เขามีวิธีใส่ของเขา แต่ก็หัก ครับ หน่อยมาก เพียงแต่ว่าอาจจะพวกถุงมันยุบเห็นบ่ แต่ว่าเขาบอกว่ารับประกันในถุงไม่ตายแน่ แต่ถ้า ครับ คุณไปปลูกอาจจะตายเขาว่า
เอ้า โอ้ บัดนี้
อยู่ที่เฮาอะ เพราะว่าหลักๆ หลักๆ คือเชื้อรา
ครับ
เฮาปลูกเฮาก็ต้องใส่พี่เลี้ยงเป็นกิ่งไม้ไผ่ที่ตัดอยู่นี่ กำลังตัดอยู่นะ
ครับ โอ้ ตัดไม้ไผ่มาเป็นพี่เลี้ยง
เวลาเฮาปลูกปั๊บเฮาต้องมีพี่เลี้ยงกิ่งไม้ไผ่แล้วเอามาใส่ เอามาใส่กันลมตี
ครับ
ถ้าใส่กันล้มลงไปก็ออกจากเบ้าก็คือตาย
คุณป้าสิมาปลูกไสครับบัดนี้
ก็ปลูกในร่องมะขามนี่แหล้ว แบบบักขามลูกชายว่ามันนั่น
ร่องมะขามนี่
ใช่ ประมาณสัก 3 ปีก็สิได้ตัดมะขามออก เพราะว่าลูกชายว่าบักขามมันถูก
เอ้า
มันถูกแม่ โลนึงไอ้ 50-60 เอง มะขามเปียกมันก็ผ่านหลายขั้นตอนแต่ถ้าบักขามดิบก็โลละ
ครับ
20 บาทจังซี้นะ แต่มันก็ดก มันก็บ่ได้ดูแล มันก็ดีคือกัน ดีอย่างบ่ดีอย่าง
ครับ
แต่หมากทุเรียนถ้ามันออกหน่วย หน่วยหนึ่งผัดสัก หน่วยหนึ่งตีสัก 2 โล 2 โลก็ได้ 200 จังซี้นะ
เออ โอ้เป็นซั่นนะครับเนาะ
มันก็ต่างกัน แต่ว่าเพิ่นดูแลสวนแรกมาดูดีแล้ว เพียงแต่ว่าแม่แต่งกิ่งหลาย มันก็เลยโตช้า อันนี้เพิ่นก็เลยว่าบ่ให้แต่ง
โอ้
บ่ให้แต่ง ต้องรู้จักวิธี จักยา จักหยัง
<laughs>
อย่ามาแต่งอะ
แสดงว่าเป็นมือโปรเลยได้นี่ เสี่ยต้นเนาะ ถึงได้ขยับขยายนี่เนาะ ตัวพันธุ์หยังครับ
หมอนทอง
เจ๊บัดนี้ หมอนทองหมดเลยบ่
ใช่ แต่เท่าที่ป้าปลูกมันจะสู้ของภาคใต้บ่ได้ ดินอีสานเฮานะ
บ่
ปลูกของจันทน์นี่มันสิแบบเหลืองแล้วก็ขึ้นช้า
ครับ
แต่ว่าของใต้เวลาเฮาไปปลูกนี่ใบก็สิเขียวมันแล้วก็แตกกอไว ก็แสดงว่าของใต้นี่มันจะถืกกับดินอีสาน
ครับ โอ้ แต่ว่าอันนี้ของเมืองเลยแม่นบ่
อันนี้ของภูเรือ แต่ว่าอันนี้เขาพัก มันเป็นร้านส่งนะอยู่ภูเรือต้นไม้ต่างๆ
ครับ
เขาสิไปเอาอยู่หั่น
โอ้
ของเมืองเลย
ครับ แต่ว่าเขาก็เอาอันมาจากใต้คือกันบ่
ใช่ ส่วนมากเป็นหม่องส่งกับพวกใต้ พวกจันทน์ก็สิไปส่งอยู่หั่น อยู่ศูนย์รวมอะนะ
อ๋อ
บัดนี้เวลาเฮาซื้อ เฮาก็ต้องบอกเขาว่าเอาของใต้นะ ไม่เอาของจันทน์นะ
ครับ
นะ
อันนั้นของใต้นี่สิมักดินแบบบ้านเฮาเนาะ
เท่าที่ปลูกใส่กันเบิ่งแถวหน้าสามต้นเห็นบ่
ครับ
ของใต้มันจะดูอันนั้นก่อน
ป๊าดโถ เอ้า อันนี้มันเป็นหมากพร้อมบ่
หมากแคป่า
เอ้า
แต่ถ้ามันหมากแก่ วิโรจน์ก็เอาไปปลูก ไปเขย่าเขย่า
ครับ
มันเบี้ยมันก็สิขึ้นมาเต็ม โดยที่เฮาบ่ต้องซื้อ
บ่
แต่ว่ามันก็สิช้าหน่อย เฮาปลูกเม็ด แต่ว่ามันก็จะดีตรงที่มีรากแก้ว
โอ้
ถ้าเราไปซื้อตามร้าน
โอ้ นี่บ่ มันแห้งจังซี่บ่
จ้ะ อันนั้นมันแห้งไปแล้ว
โอ้ แห้งไปแล้ว แตกไปแล้ว โอ้
ใช่ เวลามันแห้งมันสิแตก มันสิปลิวไปตามลมนะ
ครับ
อันนี้ก็รอประมาณสัก 2 เดือนมันก็สิแก่ เม็ดเดียวก็ได้เป็นร้อยต้นเลยนี่ อย่างบ่าวนิพนธ์เห็นบ่ เพิ่นปลูก
ครับ
เพิ่นหว่านลงไปเอง ได้ตั้งหลายต้น แต่เพิ่นบ่มีหม่องปลูก เพิ่นเลยบ่ปลูก <coughs> อันนี้มันเป็นดอกแค ดอกแคพันธุ์ใหญ่ โตจังมาเอาหมากไปปลูก
ครับ ได้ครับ โอ้ <coughs> ครับ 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 โอ้ แสดงว่าไถเตรียมดินเตรียมหยังแล้วหมดแล้วตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ให้จับร่องให้ได้ก็สิอยู่ตามนี่แหละ ให้ก็สิอยู่ตามไอ้ร่องบักขาม ก็สิบักขามเป็นพี่เลี้ยงไปก่อนจัก 3 ปี
โอ้
3 ปี ครับ เฮาก็จั่งค่อยตัดบักขามออก เพราะว่าคนที่เขาจะดูแลเขาก็จะเอาทุเรียนจังซี้นะ
โอ้
อย่างบักขามนี่ อย่างบักขามนี่เฮา อย่างปีนี้ป้าใส่ปุ๋ยผิด มันเลยงามใบ หมากมันเลยบ่ ดอกเลยบ่จับเฮาไปใส่ปุ๋ยผิดนะ
โอ้ ครับ โตสิลงมือปลูกมื้อใดครับนี่
สิไปทำบุญหายะ ไอ้บรรพบุรุษซะก่อน
เอ้า
ไอ้วันที่ 6 ฮอดวันที่ 9 กลับมาหลังวันที่ 9 จั่งสิปลูก เพราะว่าอยู่บ้านย่า
โอ้ โอ้ เพิ่น สมุทรสาครพุ้น
ใช่ อยู่บ้านย่าเพิ่นจะเฮ็ดบุญบรรพบุรุษทุกปีหั้นนะ โอ้ พี่โรจน์
ครับ
พอดีปีนี้เพิ่นจะเฮ็ดช้าหน่อย ปกติจะทำช่วงเดือนเมษาแต่ปีนี้เพิ่นนั่นถ่าทุเรียน
ครับ โอ้
ทุเรียนสุก
โอ้
ของสมชายเพิ่น ปลูกทุเรียนไว้ 80 ต้น ขายก็ได้ ปีนี้ได้ 20 ต้นได้ 300,000
ป๊าด
ก็เลยเอาเว้นแต่เฮ็ดบุญต้นหนึ่ง ก็เลยมันสุกมันแก่พอดีเนี่ย ก็เลยจะไปเฮ็ดบุญมื้อวันที่ 7 นี่
20 ต้นได้ 300,000
แม่น
ป๊าด
มันมีอยู่ ของคุณ 80 ต้น แต่ว่ามันเป็นหน่วยที่ว่าสมบูรณ์สมบูรณ์นะนะ
ครับ
ที่นอกนั้นมันก็ต้นมันบ่ทันได้สมบูรณ์ มันก็บ่ทันได้เป็นหน่วย
ของคุณ
ปีนี้ทุเรียนแพงนะ
ของคุณป้า 600 ต้นเนาะทั้งหมด ป๊าด
600 ต้น ถ้าเป็นต้นละหน่วยคูณเบิ่งแล้วกันได้
ครับ
600 หน่วย
ครับ
600 หน่วยคูณด้วย 2 กิโล
อุ้ยเนาะ
คำนวณออกมาถึงประมาณนั้นเลยนะพี่โรจน์
โอ้ โถ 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 ครับ
ประมาณ 780 ครับ
780 บ่
เอาถ้าต้น เฮาบ่ต้องเอาต้นละ 30 คือเขา เฮาเอาต้นละสองหน่วยกันแล้วกัน 700 ได้ 1,400 เอาแค่ 1,400
โอ้
1,400 นี่หน่วยใหญ่หน่วยน้อย ค่าเฉลี่ยแล้วน่าจะอยู่ประมาณ 3 โล
ครับ
3 โล นะ ประมาณนั้น
โอ้ คุณป้าคือฮู้จักเขาอันอยู่เมืองเลยบัดนี้
อ๋อ ร้านก็อยู่ห้วยหินลาดนี่
บ่
เขาจะเป็นร้านส่ง
โอ้ สาขาเขาอยู่ห้วยหินลาด
เออ อยู่ห้วยหินลาด แต่พันไม้ของเราจะเป็นร้านส่งจะถูก มีทุกพันธุ์ เพราะอย่าง ครับ เฮาจะเอาหลายมันก็สิถูก แต่ว่าเขาขายปลีกในร้านเขาจะขาย 300 เด้
โอ้
บัดนี้ ครับ เฮาก็เอาหลายๆ จังซี่ก็ไปต่อเขาก็ให้ 230
ครับ เอาคุณป้าไปในต้นก็ไปนำบ่
ไปนำกันค่ะ ไปขึ้นเครื่องสกล
เอาผู้ใดสิเบิ่งทุเรียนให้บาดนี้
โอ้ย บ่มีไผกล้ามา
โอ้ แล้วผมนี่ล่ะสิมาลัก
เออ มีกล้องค่ะ มีกล้องค่ะ มีกล้อง เอาออกจากสวนโดยไม่ได้รับอนุญาต ราคามันก็จะขึ้นจากต้นละ
เออ
230 อาจจะเป็นต้นละ 2,300
โอ้ คักคักคัก มีแต่ต้นงามๆ เนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะ
พุ้นน่ะ สูงเป็นเมตรกว่าพุ้นได้นี่เนาะ
อันนี้เมตรยี่
เมตร 20 เนาะ ป๊าด โถ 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 เอาเฮ็ดจังใดบาดนี้ ยามปลูกเฮา
ยามปลูก
กว้าง กว้างยาวจังใดบาดนี้
ยามปลูกเฮาก็ใส่ร่องมะขาม เพราะร่องมะขามมันจะ 8 คูณ 8 อยู่แล้ว
ครับ อ๋อ
เออ เฮาก็ไปเอาช่องว่างตรงเนี้ย ตรงกลางระหว่างมะขามกับมะขาม
โอ้ กลางทะแยงมุมจังซี่เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วเวลามันได้ผลขึ้นมาประมาณสักเป็นพุ่มแล้วเฮาก็ตัดมะขามออก
โอ้
แต่ว่ามะขามเนี่ยเห็นร้านต้นไม้ที่คุณป้าซื้อบักทุเรียนมา
ครับ
เพิ่นว่าไอ้ให้โพสต์ลงไม้ล้อมน่ะ เขาจะมาล้อมเอาเอง
โอ้
เพิ่นว่านะ แต่ว่าเฮาก็บ่ทันได้โพสต์ เพราะเฮาต้องการให้มันเป็นพี่เลี้ยงของทุเรียนนะ
ครับ
เนี่ย ถ้าไอ้แม่โพสต์นะ เดี๋ยวจะมีร้านต้นไม้เขามาล้อมเอาเอง มันว่านะ ก็เลยต้อง
แม่นเด้เนาะ โอ้
ก็ประมาณสัก 2 ปีอะ คิดว่าให้มันเป็น ครับ พี่เลี้ยงมันซะก่อน เพราะมันกันลมได้ดีนะ
อีก 2 ปีเนาะ
เฮาก็เก็บหมากมันก็ได้พร้อมนะ
เอา FC ท่านใดสนใจมะขามนะครับเด้อ อีก 2 ปี มาเอาเลยครับ
หรือจะว่า หรือจะทยอยมาเอาต้นงามๆไปก่อนก็ได้ โอ้ บ่ต้อง 2 ปีก็ออกได้ เพราะทุเรียนมัน
โอ้ ทยอยออกได้ว่าเถาะ
ใช่ เพราะว่าบักทุเรียนค่อนข้างจะแข็งแรง
ครับ แม่นอยู่ครับ ผมเบิ่ง ผมเบิ่งแหม มีแต่ต้นอวบๆ งามๆ เออ เนาะ พุ่นน่ะ
นี่แหละ มันอวบมันงาม เขาก็ต้องมีไม้ที่เป็นพี่เลี้ยง ที่ให้เขาตัดไม้ไผ่อยู่นะ
ครับ
ไม้ไผ่ก็ต้องพยุงของมันไว้อยู่ประมาณสัก 2 เดือน เขาจึงจะไม้ออกนะ
ไม้ไผ่ลำใหญ่ปานใดบัดนี้
ถ้าไม้ไผ่มันสั้นเนี่ย ข้อมันสิหักอะสิ
อ๋อ
เขาต้องหาไม้ที่เท่าๆกันเมตร 20 นะ
ครับ
เวลาปลูกเขาจะมัด มัดให้มันตรงๆสิ
ครับ
เพราะมันมีลม ลมมากสิ ก็สิบ่ไหวหวั่น ก็สิประมาณสัก 2 เดือน มันฮากมันเดิน เขาจะเอาไม้ออก
อ๋อ
ก็ให้เด็กน้อยมันตัดไม้อยู่ฝั่งทางนั้น
ครับ
เขาจะอวบ
โอ้ อันที่เมื่อเช้าเห็นอยู่หั่นหั่น
ใช่
โอ้ เป็นจังซี่นี่เอง บัดนี้ตอนจังซี่เฮาก็บ่ได้หดน้ำหดหยังแม่นบ่ครับ เฮาวางไว้จังซี่
ถ้าฝนบ่ตกเฮาก็หดอยู่แล้ว มื้อนี้ก็ฝนตกนี่
โอ้
คุณป้าก็บ่ได้หดแหละ แต่ว่า โอ้ มื้อวานก็หดนี่แหละ
บ่
แต่คิดว่าสองสามมื้อว่าพายุสิเข้า เฮาก็บ่ต้องหด พอดีเฮาไปต่างจังหวัด เฮาไปกรุงเทพฯ
ครับ จังซั่นเนาะ
ฝนตกมามันก็เข้าไปเอง
ตาโถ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  โอ้ เขาใส่ 10 ล้อมาส่งคุณป้าเลยบ่นี่
อันนี้ใส่หกล้อมา
ใส่หกล้อมา
เขาไปเอามาลงร้านเขานำนะ เขาเอามา 1,000 กว่าต้น
ครับ
ก็มีหลายไซส์ ไซส์เล็กๆ ไซส์เล็กๆ ครับ ก็ประมาณนี้ก็จะประมาณ 130
โอ้
เล็กลงไปส่ำนี้ก็ 80 บาทจังซี่นะแล้วแต่ไซส์ที่เขาจะเอา
เอ้า
ใหญ่กว่านี้ก็ 350 ก็ใหญ่ แต่ว่าการที่ปลูกใหญ่มากมันก็บ่ดี
โอ้
เพราะเขาตัด มันจะถูกตัดฮากแก้วหลาย
อ๋อ
แล้วมันก็สิขึ้นช้า แต่นี่ก็ยังถือว่าใหญ่อยู่เด้นี่ ใช่ อันนี้ยังถือว่าใหญ่อยู่ อาจจะตัดรากแก้ว
ครับ
ถ้าตัดรากแก้วแล้วมันก็จะต้องทิ่มตัวไว้สักพักหนึ่งนะ
ครับ 230 บาทเนี่ยเขามาส่งให้ฮอดหม่องเลยบ่
มาส่งฮอดหม่องเลย
โอ้
เพราะเฮาเอาหลายดิ
ครับ
ถ้าเฮาเอาน้อยๆก็ไปเอา อันนี้เขาบอก เขามาแต่ภูเรือเขาก็ตรงมานี่มาขนลงนี่ แล้วเขาไปขนลงร้านเขาต่อ
อ๋อ ครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครั
สวัสดีค่ะ
เสี่ยต้นคนขยัน
ครับผม
อันนี้ทำอะไรครับนี่
กำลังทำสปริงเกอร์ครับ
ทำสปริงเกอร์ อ๋อ เราตัดขนาดนี้บ่
ครับ
โอ้ ป๊าดโถ ท่อนี้เหมามาจากโรงงานเลยบ่
ไม่เหมาครับ <laughs> ไปต่อราคาขึ้นมา
บ่
ไม่ต่อไม่ซื้อ
เส้นละกี่บาทเนี่ยเสี่ยต้น
ให้ทายเส้นละเท่าไหร่ แล้วเราซื้อมาเส้นละเท่าไหร่
เส้นซื้อ
4 หุนเอง
4 หุนซื้อแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ
เฉลี่ย
ไอเฉลี่ยสุด 38 บาท
ต้องซื้อ 27
27 บาท อุ้ย
บอกไง
ก็ถูกแท้
เอาราคาร้านแรกมาต่อร้านสอง <laughs> 2 นิ้วเท่าไหร่2 นิ้ว
2 นิ้วบ่2 นิ้วไม่เคยซื้อ
73 บาท
73 บาท เอ้าเฮ้ยป้าโต
นิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่งนี่43
นิ้วหนึ่งหั่น
ครับ
ป๊าด
กาวนี่กระป๋องละ
เท่ากับซื้อหกหุนที่บ้านเลยนะเนี่ยหกหุนที่บ้านซื้อ 45 บาท
เอาก็บอกไงถ้าไม่ได้ราคาที่ผมไม่ซื้อ
เออ
เปลี่ยนร้าน
อันนี้ทำสปริงเกอร์หมดเลยบอกในนี่
ครับ ครับครึ่งสวนนะครับนี่นะรถ
ป๊า
ไม่ครึ่งสวน
ดโถ ครึ่งสวนบ่นี่
ครับ ที่วางของไม่พอเลยเอามาครึ่งสวนก่อน
ป๊าดพุ่นนะครับ สวนเพิ่นกะยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้องครับ อนาคตต่อไปนี่นะเสี่ยต้นจะมีถนนรอบเลยนะ แล้วก็จะมีรถกอล์ฟวิ่งเด้
โอ้
คุณป้าเขาจะเช้ามาเขาจะสตาร์ทรถกอล์ฟวิ่งไปดูสวนแล้วมันเดินไม่ไหว
แม่น
<laughs> มันกว้าง
แม่น
<laughs> เอามอไซค์ผู้ใดตุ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 ดอยู่
ต้องกันครับ
บ้า
ทีมงาน
โอ้ มีทีมงานเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ครับผมต้อง
เถอะ
ช่วยกันต้องระดมพลช่วงนี้
อุ้ยอะไรบ้างเนี่ย เป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ยโอ้สายยาง
เครื่องพ่นยาครับ
พ่นยา โอ้ไม่ธรรมดาเด้นี่เสี่ยต้นพุ่นน่ะข้อต่อข้องอว้าโต
ก็ดูมา
ยิ่งใหญ่อลังการอีหลีขนาดเครื่องตัดหญ้าก็สองเครื่องก็ได้โอ้สบายเลย
ใช่แต่ส่วนนู้นไม่มีอย่างนี้เด้
บ่ทำยังไงทำยังไง
ส่วนนู้นเลื่อยมือเด้
บ่
เออแต่ละ
อ๋อ
นู้นเลื่อยมืออันนี้น้องชายซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดก็เลย
อ๋อ
ของขวัญวันเกิดได้ใช้เลย
โอ้ครับ
หน้ามันก็เดินไว
อ๋อ
สิแหละ
ผสมแกบจังซี่เนาะโอ้
การจะมาไถบอกไถได้เหรอ
ปาโถ
หลุมหนึงกะกระสอบหนึง
แกบนะ
ใช่ ดินมันดีอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าก็ส่งๆไปแค่นี้แหละก็แล้วล่ะ
อืม
ถ้าบ่มีแกบมันก็ดินมันก็ค่อนข้างจะฮัดจังซี่นะ
ครับโอ้ ดี ดีที่บ่มีไก่มีหยังเนาะ ป้าเนาะ
<laughs>
มีไก่มันสิมาเขี่ยมาจิกอยู่นี่เนาะ
บ่มักได้ไก่
เออ
ละมันขี้แล้วมันย่างบ่คัก
ครับ
ถ้าอยากกินไก่ก็ซื้อกินเอา บ่กล้าเลี้ยง ถ้าเลี้ยงแล้วก็บ่กล้าฆ่าคือเก่า
<laughs> เออ พุ่นน่ะ น่ะ มะขามก็เป็นหน่วยเป็นหมากแล้ว แต่หน่วยใหญ่ๆ เด้อครับ มะขามบัดนี้ พุ่นน่ะ มะขามเรา แต่หน่วยเป่งๆ เลย